เดี๋ยวเรามาฟังคุณลุงให้สัมภาษณ์นะคะว่า ถ้าเราอยากจะเลี้ยงหนูเป็นอาชีพหลักนะคะ ย้ำว่าอาชีพหลักควรไหมนะคะ
ลงทุนเท่าไหร่คะลงทุนนะ
ทั้งโรงเรือนทั้งอุปกรณ์ทุกอย่างทั้งอาหารแล้วคร่าวๆประมาณ 60,000
60,000ขายได้
8,000คิดว่าขายไปเรื่อยๆคงจะได้นะ
เลี้ยงมาจักเดือนละ ฮัลโหล <laughs> มาต้อนรับอย่างดี <laughs> ไม่ได้นัดเลย นี่ อันนี้มาโดยไม่ได้นัดหมาย
นี่เหรอ
มาเบิ่งฟาร์มเพิ่น
เฮ้ย
ตอนนี้เพิ่นกำลังทำนี่ เอ็ดท้อเองพร้อม
ไปเพื่อ
มื้อนี้วันหยุดเนาะเพิ่นก็เลยมาเอ็ด ปกติเพิ่นได้งานประจำอยู่แล้ว แต่อันนี้น่ะเป็นงานเสริมเลยว่าเดี๋ยวจะสักบ่ได้จักบ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้จะพามาดูฟาร์มหนูนะคะของลุงแซบนะคะ ไม่รู้ว่าจะเรียกชื่อฟาร์มยังไงดีก็เรียกว่าลุงแซบแล้วก็แล้วกันนะคะ ครั้งที่แล้วเนาะเมื่อหลายเดือนก่อนต้อยพาไปดูฟาร์มหนูผู้ใหญ่คำชะอีนะคะ ตอนนี้ก็พามาดูของลุงแซบเป็นฟาร์มหนูที่เพิ่งจะทำมาได้ประมาณ 6-9 เดือนนะคะ เพราะว่าช่วงปีใหม่ก็ได้เห็นลุงแซบกำลังทำหลังคาบ้านหนูหลังนี้นะคะ แล้วก็มีการเอาท่อมาลงทำที่ให้อาหารหนูนะคะ ตอนนั้นก็เป็นช่วงปีใหม่ และคุณลุงท่านนี้ก็ได้ไปเอาพ่อแม่พันธุ์กับต้อยด้วย อุ้ยเรียกลุงนี้ไม่ค่อยถนัดนะคะ ที่จริงพี่เขาก็อายุยังไม่ถึง 50 ด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่ามีหลานคนนึงพาเรียกนะคะ ก็คือน้องจีน่า เรียกว่าลุงแซบก็เลยเรียกตามนะคะ วันนี้น้องจีน่าก็จะมาเป็นไกด์พาทัวร์ในฟาร์มนี้ด้วยนะคะ
เดินตามเดินตามค่ะ โอ้โหทางไปกะขี้ตมกะเนาะเฮาละไปเนาะเลอเพิ่นละ
สวัสดีค่ะหนูจะพาไปดูหนูลุงแซ่บเวลามันตายมันก็จะจับตามันได้มาดู นี่ค่ะ มันตัวใหญ่มากเลยค่ะ ไปดูตัวเป็นน้องกัน
อันนี้นะผู้หนึ่งเมียสองหมอ
แม่น
นั่นน่ะมันรักอายแม่มันคลอดลูกบ่นี่นะป๊าดลายคัก
เอามาแล้วไหนเอามาแต่เอาหน้า
เอาปกติอยู่แต่หน้า เพิ่นย่าเสื้อน้ำเดียวได้เนาะเลยนี่ปูแต่เป็นตะแพงนี่เนาะ
ก็คือแบบแยกลูกออกมาปุ๊บแบบกะ
ถ้าเพื่อจะได้มึงเนี่ยลูกมันน่ะอ๋อสองสี่ 2 4 6 9ตัวไอ
แม่น
9ตัวนี่ให้ได้เขียนป้ายซื้อฟาร์มซ้ำ
ยังยังยังโอ้ย
ยังมีให้ได้ซื้อฟาร์มแต่ว่าเราได้อยู่ทั้งหมด22โถไปแล้วก็เป็นระเบียบแล้วก็หนูเล่านะคัดสรรมาอย่างดีได้ตัวใหญ่ๆอุ้ย ตัวเมสองวันนี้นะ
เนี่ยเอาไปละ
อันนี้5อันนี้น่าจะประมาณ9ตัวอุ้ยจะเอามาจับดิ เจ้าเคยจับหนูปะ
ฮะ
เจ้าเคยจับมาดินปะ
นี่นะคุบเลยเนาะ
พอเลยละครบไหมคะเราไปครบ
ใส่หางใส่ที่นี่ไปละ
อุ
เห็นว่าสอง้มือ
ยตัวแพงตัวบ้าไงนึง
จับนะ
อู้ตัวใหญ่ดีจองไว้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  อุ้ยสุดยอดบ่อนี้เพิ่นเพิ่งคลอดอ๋อ ตรงนี้5โตอยู่บ่อเดียว อันนั้นไปได้2อุ้ยนอนจะรู้ตลาดอยู่ ป๊าดลูกลายดี ฮะนะ มองนี้ก็หลายฮะนะมองนี้นะ โอ้ยมองนี้นะสิ อันนี้มาแต่ชิเลอร์จ้ะ5 6อันนั้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 9โต
ตัว
อันนั้น
เป็นน้องกัน อีกตัวหนึ่งก็คลอดลูกแล้วค่ะอีกตัวโอ้ แม่
อ่ะไป
แล้วตัวนี้มันยังไม่คลอดลูกเลย
มาสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์น้องจีน่าก่อน น้องจีน่า
โอ้
โอ้ อ่ะเทใส่ก่อนค่ะ อยู่ไม่ต้องขยายวันนี้ หรือชอบลูกหนูไหมชอบถามก่อนชอบแล้วเราจะไปจับไหมจับมาเล่นไหม
ชอบ จับ
เคยเล่นไหม แล้วเป็นไง
เคยเล่นเหมียวด้วย
สรุปว่าเคยจับลูกหนูไหม เป็นยังไงบ้างคะหันหน้ามานี่ก่อนคนสวยนะ
สบาย
เป็นยังไงบ้างสบาย
เบ ลุงเซฟทำกับตาออฟฆ่ามันหนูจับยังได้มันไม่กัดเลยมันยังลืมตานิ่งแล้วก็จับตามันได้ด้วย
โอ้หนูไม่กลัวเหรอคะตอนที่ดูนะ
ไม่กลัว
หรอ
หนูกลัวผีกระสือ หนูไม่ได้กลัวหนู
อืมเอาผีกระสือมันเป็นยังไงอะ
ผีกระสือมันมีหัวใจ มีลำไส้
อ๋อ ค่ะ
มีหัวมีลม
อืมมีลมแล้วไงต่อมีขาไหม
มีไม่มี
หนูเคยเห็นแล้วทำไมหนูกลัว
ก็หนูกลัวสิหนูไม่กลัวหนูกับกระต่ายกับแมว
อืม
แต่หนูกลัวเสือกับสิงโต
โอ้ค่ะ
นี่คือเขาเอสดิ <laughs> นี่ ไม่การไม่การสวยกัน
อายุกี่ขวบแล้วคนนี้น่ะน้องจีน่าอายุกี่ขวบ
ฮะ
4 ขวบ
อ๋อ4 ขวบ เขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกหรือยัง
อ่านที่บ้านยายทวด
อยู่ชั้นไหนนะคะเรียนอยู่ชั้นไหน
อ ยู่ชั้น2
อยู่ชั้น2 ป.2เหรอคะ อนุบาล2ทำไมหนูน่ารักจังคุณลุงชื่ออะไร
ชื่อลุงแซบ
อ๋อเจ้าของฟาร์มชื่อลุงแซบนะคะฟาร์มลุงแซบติดต่อมาได้นะคะ
เจ้าของของหนู
เจ้าของหนู
เจ้าของหนูตัวนี้หนูอยู่ข้างใน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยว ดูก่อน
ผลิตเองได้นะคะลงทุน 7,000 จะสร้างกี่บ่อก็ได้แล้วเพิ่นหายอยู่บ่บ่อหนูนะ
โอ้กูจะเอาบอกไปแล้ว
โอ้อนาคตเพิ่นจะเอาให้เต็มนี่เลยบ่
แมน
ประมาณจักบ่อ50เกินเนาะ
เอาไป60 บาทเลยถ้าเต็มทุกช่องนะ
อนาคตลุงแซบก็วางแผนไว้ว่าจะใส่บ่อหนูให้เต็มโรงเลี้ยงนี้เลยนะคะ ก็น่าจะได้ประมาณ 50-60 บ่อนะคะ ไม่ต้องไปซื้อจากที่อื่น เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำบ่อกันดีกว่านะคะ
นี่ผู้ช่วย
อันดับแรกที่ต้องมีนะคะก็คือ แม่พิมพ์เขาเรียกว่าฟิล์มที่จะทำท่อใช่ไหมคะต้อยก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็มีก้อนกรวดนะคะ อันนี้เพิ่งทราบเหมือนกันว่าเขาใช้กรวดด้วยนะคะ ในการทำท่อต้อยก็นึกว่าแค่เอาปูนกับทรายผสมกัน แต่ก็มีกรวดด้วยนะคะ จะได้เพิ่มความแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีเหล็กด้วยนะคะ ข้างในจะใส่เหล็กด้วย หลังจากนั้นก็ทำการผสมให้เข้ากัน ในระหว่างที่ใส่ปูนลงไปในแม่พิมพ์นะคะ ก็ใช้แท่งเหล็กแทงลงไปในปูนที่เทลงไปนะคะ เพื่อให้เพิ่ม แรงอัดนะคะ ไม่ให้มีฟองอากาศอยู่ข้างในปูนเนาะ แล้วก็เพื่อความแข็งแรงของท่อด้วยนะคะ และข้างในวงกลมต้องใส่เหล็กด้วยนะคะ จะเป็นวงเหล็กที่ทำเป็นวงกลมไว้นะคะ แต่ว่าในครั้งนี้นะคะ ลุงแซบลืมใส่ค่ะ <laughs> พากันใส่ปูนจนเต็มแล้ว เพิ่งนึกได้ว่าลืมใส่นะคะ เพราะว่าวันนี้มีคนมาก่อกวนเยอะนะคะ ทั้งน้องจีน่าแล้วก็ต้อยเองก็มาทั้งถามลุงไปด้วยสัมภาษณ์ไปด้วยลุงก็ทำไปด้วย ปรากฏว่าลืมค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคุณลุงให้สัมภาษณ์นะคะว่า ถ้าเราอยากจะเลี้ยงหนูเป็นอาชีพหลักนะคะ ย้ำว่าอาชีพหลักควรไหมนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ
ตอนนี้ได้คนจะเลี้ยงหนูหลายๆว่าเนเลยแนะนำให้เลี้ยงบ่
เลี้ยงกับถ้าเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมมาได้แต่ถ้าจะเลี้ยงเป็น งานหลักเนี่ย มีแนะนำ
มีแนะนำเด้อ
เสริมก็ได้
งานเสริมใช
หลังจากเสร็จกิจจากงานประจำก็เราก็มาดูแล
่
มาให้อาหารมา นั่นได้
อันนี้นะเท่าเลอเป็นซื้อมานะแบบมันนี้นะ
7,000 ค่าอันแบบน่ะ6ค่าขนส่งอีก1,000
อ๋อแบบ 6,000 เขาส่งมาเฮอเป็น 7,000 กุมบ่ได้จากท้อละ
แม่น แถวนั้นแม่นเบิด
อ๋ออัน10อันนี้นะเป็น20นี่นะเนาะ 1 2 3 4 5เป็น20อันที่มันแตะนะเขาก็เริ่มเอ็ดบอลเลยนะเลย
แม่น มันเป็นอันนี้ละหั่นน่ะมันยังไม่แห้งนะไอ้จับ
อ๋อ
จะย้าย มันก็เลยปุ้ง
มันก็เลย
นั่นแหละ
เป็นแนวนั้นเสียนะอันนั้นนะตอนนี้นะคะมาสัมภาษณ์เจ้าของฟาร์มด้วยจ้ะ นี่เราบอกว่า
อืม
อย่าไปซื้ออย่าไปเชื่อที่เขาบอกใน YouTube ว่ารายได้เดือนละแสนอันนั้นนะ เขาอาจจะหายได้เดือนละแสนเนาะแต่ค้าอันนั้นด้วยสะ ค้าเผลอค่าอาหารค่าดูแลเขาอาจจะแบบเป็นกิจการที่ไม่ใช่อาชีพเสริมเนาะ ไม่ถึงหรอกค่ะเขาแค่อยากจะขายพ่อแม่พันธุ์
แม่นแม่นเป็นเทคนิคการอันนั้นเขา
เขาเรียกว่าการ
การตลาด
การตลาด
เทคนิคการตลาด ก็คือพูดให้คนที่คิดจะเลี้ยง มี แรงบันดาลใจ
แล้วตอนนี้
พอมาเจอ
หนู เอาไปแล้วตอนนี้หนูมันก็จะขายไม่ออกก็จะเป็นภาระเห็นบ่
เนี่ย แม่น
อันนี้มาเฮเบิงเลยฟาร์มของแกนะ22บ่อแล้วก็มีอันนี้กำลังทำอีก แล้วก็หนูก็เต็มแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าไม่ใช่อาชีพหลักเป็นแค่อาชีพเสริมได้เดินเท่าไหร่ของเพิ่นนะ
ตั้งแต่เลี้ยงมาขายหนูเพิ่งได้ 8,000
ลงทุนเท่าไหร่คะลงทุนนะ
ทั้งโรงเรือนทั้ง อุปกรณ์ทุกอย่างทั้งอาหารแล้วคร่าวๆประมาณ 60,000
60,000ขายได้ 8,000
ตอนนี้ 8,000 คิดว่าขายไปเรื่อยๆคงจะได้นะ
เลี้ยงมาจากเดือนละ เพิ่นเริ่มเอ็นปีใหม่เขามากินปีใหม่อยู่นี่
5-6 เดือนแล้ว ประมาณให้โรงเรือนนี้แล้วบอก
แม้นกับประมาณ8 เดือนเนาะเพิ่นมีให้ได้เลี้ยงตอนนี้ก็
จักเดือนแล้ว
กันยา
เก้า
9 เดือน9 เดือนนะคะ
เดือน
อันนี้เพิ่นมีตลาดของเพิ่นอยู่แล้วก็คือก่อนที่จะทำเนาะก็ถามว่าใครอยากจะได้หนูเนื้อบ้างก็สั่งเอา แล้วก็ ไม่ได้ขายทุกมื้อเนาะไม่ได้ขายทุกอาทิตย์แต่ขายทุกเดือน
แม่น จะเปิดรับออเดอร์เป็น
สั่งได้ เปิดรับออเดอร์ทำเสร็จนะคะไม่ใช่ขายเป็นพ่อแม่พันธุ์อันนี้เพิ่นยังไม่ขายพ่อแม่พันธุ์เพิ่นจะขาย
หนูเนื้อหนูเนื้อ เป็นหนูเนื้อ
หนูเนื้อ
หนูเนื้อชำแหละ
หนูเนื้อนะคะ
หนูเนื้อชำแหละ
อันนี้ก็มีผู้ช่วยด้วย หนูเนื้อชำแหละพร้อมนำไปทำกับข้าว
ทำไปประกอบอาหารได้เลย
แต่อันนี้ไม่ใช่หนูเนื้อนะคะ อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์ค่ะ แยกบ่อไว้แล้วเตรียมลงบ่อต่อไป เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังทำบ่ออยู่นะคะ ในการทำท่อบ่อหนูแต่ละครั้งนะคะ ก็จะมีการคำนวณปริมาณของปูน ก็จะได้ปริมาณที่พอดีนะคะ อาจจะมีเหลือบ้าง ปูนที่เหลือลุงเขาเอาไปทำอะไร เรามาดูกันเลยค่ะ
อันนี้คือที่ทานข้าวหนูค่ะ
เพราะว่าปูนเหลือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยเอามาทำอันนี้นะคะ
ใช่
นี่ค่ะวิธีทำ นี่นะคะคือวิธีทำหนักไหมคะคุณจีน่า
ไม่หนักค่ะ
ไม่หนัก
ยังดี
ถ้าหล่นใส่เท้านี่เล็บเท้าแตกใช่ไหมคะ
ถือ
โอ้ยไม่เอามาเลยมันหนักอะไปสิอู้ประมาณอุ้ยโลกว่าคนละนี้นั่น
นี่แล้ว
เป็นกิโลเลยค่ะอันนี้น่ะ
โอ้โหให้เราหยิบแขนได้ด้วยเนี่ย
ใช่เจ็บแขนได้ด้วยค่ะ
โอ้
เอาเลี้ยวบาน
มันใหญ่
น่านเข้าไปในนั้นแล้วเห็นไหม เข้าไปในกระป๋องแล้ว
ก็เทออกสิ
เที่ยวยังไง เอามาอีกเร็ว
โอเค โอ้โห
โอ้ย
ลุงแป๊บ โอ้ตักอีกค่ะ เอาอันเล็กๆไปแล้วกัน จะได้กิน
เดี๋ยวขอสอบถามหน่อยคุณจีน่ารองเท้านี่ของใครคะคุณจีน่ารองเท้าที่หนูใส่มาน่ะ
ของยายทวดค่ะ ลองเท้าของหนูมันเปียก
โอ้ก็เลยเอาของยายทวดมา
ไม่ได้ใส่
จะกลับแล้วนะคะ เอ้า เอ้า อะไรจะกลับได้เหรอ น้องจีน่า น้องจีน่าอยู่ชั้นไหนคะ
อยู่ชั้นสอง
อยู่ชั้น2อีกแล้วเรียนเก่งไหม
เก่ง
อุ้ย อะไรปะจะกลับแล้วค่ะ กลับด้วยกันไหม คลิปนี้ยังไม่ค่อยได้คุยกันเยอะนะคะ เพราะว่าไปโดยไม่ได้นัดหมายกันล่วงหน้า เจ้าของฟาร์มก็กำลังยุ่งอยู่กับการทำบ่อหนู เอาไว้ครั้งหน้าจะไปสัมภาษณ์กันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ